สวัสดีครับผมพี่น้องครับช่องอาทิตย์ วิเศษสมบัติครับผมมาอีกแล้ว เจอกันอีกแล้วครับสำหรับคลิปเงียบหมานเฮา เป้าหมายเฮาช่วงนี้ก็คือใส่น้ำสางครับใส่น้ำสาแบบนี้ มื้อนี้เฮียบ่หลายครับพี่น้อง หลังละตัวสองตัว หลังละตัวนี่หลายครับ ปลาสับกับบ่หลาย ใส่คลิปที่แล้วหลายโพด โอ้ยเหี้ยเบิดครับผม เสียละ บ่ลืม อันนี้บ่ลืม ใส่น้ำสะ เน้นของใหญ่คือเก่าครับช่วงนี้ โอ้ยนี่ห้อยผลมาใส่ตัวนี้พี่น้องครับ ใส่นี่เขาใส่นี่ ง่ายๆ ปกไว้เป็นดีที่สุด กันคนเห็น ได้นิดหน่อยกับว่าเป็นหยัง นี่แหละครับผม เอามาสิบห้าหลังคือเก่าครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวสิย้ายใส่น้ำสางน้ำฟังสางไปดีละ ใส่ในสางทุกหลังแบบนี้กลางให้นะ หากบใหญ่ครับพี่น้องครับช่วงนี้ในให้นะ ถ้ามีหมองใดงามๆก็ดีใส่อยู่ ติดตามมึงครับว่าสิคือบ่ เดี๋ยวทำมาลุ้นน้ำกัน ใส่ก่อนฝ่าวครับมื้อนี้ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับ สั่งสุดท้าย ใส่ซี่หลังเลยครับผม สั่งนี่ หนึ่งสอง สามสี่อยู่แก่ผลพร้อมเพราะว่า ผมยางมากกบมันกระโดดลงครับอยู่แก่นี่ครับแก่นั่น ว่าที่ไปต่ออีกอะมีอีกอยู่ หลายสั่งอยู่ทางผลเดี๋ยวไปจะมือต่อไปครับผม ลองใส่จุ่มกันเมืองสี่หลัง สั่งนี่สั่งเดียวเลยสี่หลัง สิบห้าหลัง เมื่อยเลยพี่น้องครับติดตามกันเมืองครับผมมืออื่น ว่าสิเด็ดบ่สั่งแถวนี้ ช่วงนี้อยากลาก อยากได้กบใหญ่ก็ต้องลงดักตามแบบนี้แหละ น้ำให้น้าก็มีน้ำครับแต่ว่าเขาบ่ดัก สิเน้นตะ ดักตามสระแบบนี้ครับเพื่อ กบใหญ่โดยเฉพาะเอาหลังละโตกับพ่อพี่น้องครับ ปลาเข่งเขาก็ใส่หลังละโต บ่เน้นหลายปลาสับพร้อม ใส่บ่หลายครับผม เดี๋ยวมื้อเช้าพาพี่น้องมายามคือเก่าล่ะพี่น้องครับตอนตีห้าครึ่งเวลาเก่าเฮา บ่แม่นวันหยุดก็ต้องมามืดๆ ติดตามครับผม มุมนี้ก็เป็นตาใส่เด้ แต่ว่ามีห้อยคนใส่ครับเห็นบ่ครับเป็น เฟี้ยงเอามากวางไว้ คนสิใส่ดูครับน้ำแก่กันแท้แบบนี้คนใส่ประจำ แต่ว่าในสางนี่บ่มีอย่างแน่นอนล่ะ ผมนี่แหละครับใส่ ช่วงนี้ กบเริ่มลงสางครับกบใหญ่กบน้อยๆก็อยู่น้ำให้หน้าล่ะ เอาพอกันยับเศร้าๆครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง สวัสดีครับผม ช่องอาทิตย์ วิเศษสมบัติครับ มา เห็นถุงนี่ก็บ่ต้องสืบครับว่ามาอย่าง เศร้าๆจังสี่ยามแยบครับพี่น้อง <laughs> หมายแรกโอ้โหเห็นโดนแล้วครับผม ใส่สุดท้ายแล้วครับสี่หลังในสางเดียว มายามสุดท้ายก่อนเลย โอ้โหโตงามครับผมพี่น้องครับใส่น้ำสะช่วงนี้บอกเลยครับ กาเอาหลังละโตเนี่ยละ นี่แบบนี้ หลังละโตแต่ว่ารุ่นนี้ครับผม คุ้มค่าแน่นอน เหยื่อเข้ากับบ่หลายพร้อมละ มื้อนี้ เหยื่อน้อยๆปลาเค็งน้อย หลังละโต โอ้ย ไปยากเนาะ โอ้โหหลังนี้กับเขาครับผม หลังที่สองก็โดน มันตั้งสี่นะแม่โอ้ย กี่แต้มกี่แต้ม หนึ่งแต้มคือเก่า สวย ใส่ดี เข้าหลังละโตทุกหลัง ก็คุ้มเหมือนตัว กบมันโตงามครับ หาใส่น้ำสระน้ำ โอ้ยหมอกมา หมอกหนาคักพี่น้อง มื้อนี้ จะว่าบ่เข้าเด้อหลังนี่ เฮ้ยแม่นอีหลีครับบ่เข้า ใส่หลายหลังโพดละวะ สางเดียวสี่หลัง ไม่เป็นไร มีอีกเยอะ <coughs> ว้าย ขออภัยครับผม หนาว ทางนี้ดี โอ้ยมีตีลี เฮ้ เข้าสองพลาดสองครับ ว่าเขียงออกได้หรอวะ ไปครับ ลุยต่อพี่น้อง พลาดสองหลังแล้ว หลังนึงอยุแกสะนี่ครับ โอ้ดินอยู่ อืม ตัวหนึ่งครับผม เข่าอยู่ สะทางนี้กบบ่ค่อยหลายบ่ หาหลังสามตัว เข่าท่าอยู่ บ่ขี้ไล่หรอกครับผม ไปครับ ยาวๆ แจ้งแล้วล่ะ กล้องเดี๋ยวเห็นบ่นอพี่น้องครับ หมอกด้วยครับนี่ขาวๆนี่ หมอกเต็มเลยครับผม อากาศไหม โอ้ย น้ำสาไอน้ำขึ้น อากาศมันหนาวครับ ว่าวอยู่นี่ก็ มีแต่ควันเลยครับออกจากปาก หนาวว่าหนาวคิดมึงเอาโหลดครับผมเอาโดนครับ โดนนะจ๊ะ กี่แต้มอ๋อหนึ่งแต้ม อู้ยตัวงาม ตัวงามครับผมในสระบ่ต้องสืบ อุ้ยสวย สวย สวยพี่สวย อ้าว ไปสามหลังครับอยู่มุมนี่ เชือบ เชือบ โอ้ย มิดอิ่มซิม ปลายังเหลือครับ หลังละตัว พลาดกระไร มามือนี้ไหม ไม่เป็นไรครับ มีอีกเยอะ เอาจากสิบตัวกับพ่อเราพี่น้องครับ ถ้าได้ ไป เมืองครับ แกนี่ มิซีรีติ อ่า คือว่าถือครับผมโอ้ยหมื่นหมื่น ในสานี่บ่มีกบตัวนี้ สานี่บ่มีกบครับ จะไปหาใส่ทางเก่าดีกว่า กบค่อยหลาย หลังละสองหลังละสามบุญ แถวนี้บ่มีวะ บ่มีกบ เข้าก็เข้ายาก เข้าหลังละโต สะแถวนี้ เจ็ดแปดหลังเหรอ เข้า เข้าแค่ห้าตัว พลาดสี่ ไปครับ โอ้หมอกไหม จัดหมอกลงจัด มา ขาวไปหมด เขาว่าโอ้โหกบใหญ่ สองแต้ม นี่อู้สามหมดตัวนี้ สามแต้มครับผม นี่สองสี่นะไหม มึง โอ้บรรยากาศดีแท้พี่น้องครับอีสานบ้านเฮา สามแต้มครับหลังนี้ โอ้เกือบมือนตกน้ำ เฮ้บ่เข่าครับผม โอ้พลาดหลายครับมันนี้พลาดหลาย ใครอยู่หลังนี้สาม มันคักได้พี่น้องครับกบช่วงนี้ เออปนกับแซบ เห็นยังกับแซบครับผม กบหนานี่ หลังหนึ่งอยู่นี่ครับ โอ้พลาดอีกแล้วพี่น้องครับ พลาดครับผม ได้กบพอสิบโตป่ะเนาะ คลิปนี้ <laughs> ฮะบ่เป็นอย่างแล้วครับผมเดี๋ยวพ่อได้อยู่ได้กินอยู่ดอก ไปไปต่อครับ สามหลังสุดท้าย มีบ่ อ่า อือหือ สวยๆ นี่ก็ต่างจากคลิปที่แล้วจ้ะ <laughs> ดำปื้อเลยพี่น้องกบไหม อืม หลังหนึ่งครับอยู่นี่ มีน้ำ สิเหลืออยู่บ่ สิเหลืออยู่บ่ เขา อ่า รายการอยู่ อีกหลังเดียว โอ้ยคลิปนี้ย่านมาฮอดสิบตัวอยู่พี่น้องครับ สำหรับ กบเฮา ตัวมันโตงามครับพี่น้อง กบใส่น้ำสะ เข้าท่าอยู่ เดี๋ยวไปทางเขาได้หลายๆดีกว่ามือแรง ทางเขาดีๆดีกว่า อีกหลังเดียวครับผม ไปลุ้นน้ำกันครับหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายครับผม หม่องที่เฮามาดักหนูล่ะครับ นี่ เดี๋ยวบ่ได้กลับไปเมืองเอา <laughs> ย้อนหลัง โอ้ เรียบร้อยครับผม มิดซีรี อ่า สิบห้าหลัง เด็กกบโตงามๆอยู่ดอกพี่น้องครับอาจสิบ่หลาย ทางนี้ คนใส่หลายครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปใส่ทางเก่า หมองถือดีๆพุ่น หมองประจำ หาใส่น้ำสางทางเก่า แต่ครับผมไปสรุปผลงานกันครับว่า ที่ได้จักแต้มที่ตัวงามปานไหนเทออกมาให้เมืองชัดๆอยู่บ้านพอละพี่น้อง โอ้หมอกหนาแห้งอีสานบ้านเฮาเมือง ที่เห็นอยู่หรอวะพี่น้องครับ ขาวๆนี่ว่าไม่หยังนะครับมีแต่หมอกครับผม หมอกทั้งเบิดเลย ไปครับเจอกันอยู่บ้านพี่น้อง ทั้งหนาวทั้งหมอก มาครับผม สรุปผลงานครับสำหรับคลิปนี้ ศูนย์แต้ม อืมกบตัวงามตัวใหญ่ หนึ่ง หนึ่ง โอ้หลังนี้ศูนย์ <laughs> บอครับไม่ค่อยถือไปนี่
อืม
มันจะได้ตัวเดียว
ตัวใหญ่อยู่ตัว
ครับ สาม สามเป็นสี่ หลังนี้ละเข้าหลายสุด ห้า ห้าแต้ม โอ้หาอยู่โดนเลย หก ตัวงามครับ เจ็ด เจ็ดแต้ม แปด โอ้เก้า เก้าแต้ม บ่ถึงสิบครับผมคลิปนี้ บ่ถึงสิบแต้มครับ เอ้ย แต่ว่ากบตัวงามครับพี่น้องครับ เบิ่ง โอ้ ตัวสวย เก้าแต้ม พอได้ออมคือเก่าแล้วครับผมคลิปนี้ <laughs> เอา มือแรงหมายไหมครับพี่น้องครับ ทางนี้บ่คือ แต่ก็พอได้กินอยู่มีตัวงามได้อยู่ละว่าเครื่องโลนี่เก้าแต้มนี่ เงียบ บ่มันน้อยๆเลยครับสิบห้าหลังเลยครับ ถือว่าถ้าเป็นบ้านผมก็ถือว่าบ่หมานแล้วครับนี่ แต่ก็พอได้กินครับ เอ้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ล้างใจในเด้อครับผมพี่น้องช่องอาทิตย์ วิเศษสมบัติครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลากันไป กับกบตัวงามๆนี่แหละ สวัสดีครับ อืม โอ้มันก็ตัวละอ้อมหมดแล้วครับนี่ ใหญ่ปานนี่ ให้อยู่มันโตใหญ่ รุ่นยักษ์